ณท้องทุ่งเจริญศรี มีนายสนาม นามว่าเฮียอุด <laughs> ผมกำลังนึกอยู่ <laughs> ว่าจะต่อท่านไหนดี มาบินทุกวันอาทิตย์ นี่หรือคอสเกล <laughs> ของใครหือ <laughs> และนี่ละกล้องน้องใหม่ ไม่บรรลือ แต่คนนี้คือสามีเขาหรือเปล่าเอ่ย <laughs> คงจะใช่หัวเราะ <laughs> ขนาดนี้โอเคครับ ถึงถิ่นที่ อันนี้ รุ่นปรมาจารย์ครับ สองท่านอันนี้เลยพี่ขุนพลพักนี้ คิดมากแกก็พี่เล็กอีกครับ <laughs> พี่ขุนพล สนามเราพลุกพล่านมากครับ
เปลี่ยนรับไมค์เปลี่ยนคนอื่นนี่
ผมก็ไม่รู้เขาจะคุยอะไรกัน
ครับผม
เรื่อง ผมไม่รู้คนนี้ก็จะถามทำไมถามไปก็ไม่ทำอะไร เก็บแล้วครับ มาก็ไม่บิน บิน มาก็งั้นพอได้มาเขาบอกว่ามาก็ไม่บินครับ สู้ลำลูกศิษย์ผมไม่ได้
บินซะจนตกใจ
บินซะจนแบบผมว่ากลับเป็นลำเหมือนเดิมรอดไปครับอาทิตย์นี้ สามเราคึกคืนมากครับ สนุกสนาน สำราญ
ต้องเดินหลบกล้อง
ถ่ายรูปเมื่อกี้หลักมันไม่ถึงมันจังหวะมันไม่ได้
อยู่ที่นี่ครับ location
เด้ย
ว่ากำลังสะสม
ใช่ของเราไหม
กับการปรับโครง
เริ่มชาร์จแต่ว่าแบตแห้งแต่ว่าที่ชาร์จผมเสื่อม
กับแคนนอนอ่ะ
อะไรครับชาร์จเข้าช้า แต่ก็เต็มนะช้ามาก
เฮียกล้าไหมเอาออน
อัดห้าก็ช้า
ไล่พวก
มันเป็นเพราะอะไรที่ชาร์จ
อาจารย์จะบินใช่ไหม อาจารย์จะบินใช่ไหม มาตกลง
เดี๋ยวนักบินเตะเอาอ่ะ
ไปยัง เฮ้ยก็จ้องอยู่เกรงใจเขา เขาไม่ได้ภาพเราได้วิดีโอ แต่ท้องฟ้าสวยครับที่นี่ ฟินครับ กาสนศรีสะเกษอุทุมพรนะครับ มาเป็น100 กิโล
บินสะใจ
บินไม่ถึงนาที
อาจารย์บินไม่สะใจไม่วันนี้อาจารย์ไม่บิน บินถอยหลังหางเลย
ถอยแล้ว
สวัสดีครับ